ความรักของหนุ่มสาวเป็นเรื่องที่ดีงาม สง่าผ่าเผย ไม่ใช่เรื่องสกปรกลึกลับ แต่ต้นกำเนิดของมันควรมีพื้นฐานมาจากมิตรภาพอันบริสุทธิ์ กลั่นตัวจากความรู้สึกอันดีงาม ที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ความใกล้ชิดส่วนตัวที่เพิ่มมากขึ้น เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ความคิดเห็นเป็นเอกภาพแก่กัน มีชีวทัศน์เหมือนกัน นอกจากนี้คนทั้งสองยังต้องร่วมกันศึกษาและทำงานเพื่อรองรับความรักที่ไม่หยุดนิ่ง เป็นการรักษาความรักให้สดชื่นยืนนานตลอดไป ความรักที่บริสุทธิ์งดงามเช่นนี้ คือบุปผาชาติแห่งชีวิต เป็นผลผลิตที่ประเสริฐที่สุดของจิตใจ มีอิทธิพลที่ดีงามต่อสังคม ต่ออนาคตของมนุษยชาติ เติ้งอิ่งเชา